สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวบ้านมีดคมทุกคนนะคะ มาแก้คลิปจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่แพรลับกรรไกรไม่ใช่ลับกรรไกรทำยังไงกรรไกรจะคมยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปไม่จบจะไม่รู้ว่าแพรใช้อะไร ในการ ทากรรไกรนะคะอ่ะบอกต้นคลิปเลยแล้วกันนะคะ ส่วนมากคนจะดูคลิปไม่จบนะคะ ถ้าคนไหนดูคลิปจบแล้วจะรู้ว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้เป็นครีมวีนอนค่ะ วีนอนนะคะ มีขายทั่วไปค่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ <laughs> มีขายทั่วไปค่ะ ตามร้านวัสดุก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมกล่องตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้ก็สามารถทักมาทางแพรได้เลยนะคะ อ่า แพรมีจัดส่งให้นะคะ อ่า ตัวนี้ใช้ยังไง นี่กรรไกรคือกรรไกรของแพรเองนะคะ ตัวนี้ก็คือ แพรก็จะเอามาทาแบบนี้เลยนะคะ ช้าๆชัดๆกันไปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปไม่ชอบจบจบนะคะ อ่า ช้าๆชัดๆไปเลย แพรก็จะทาแบบนี้เลยนะคะ อ่า โอเค สรรพคุณหลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูดีๆนะคะ เดี๋ยวจะ <laughs> ดูคลิปไม่จบกันอีกนะคะ อันนี้คือไว้ต้นคลิปเลยนะคะมาแล้วแพรก็จะมาทำอย่างนี้ กรรไกรที่ไม่คมเลยนะคะ นี่สามารถทำได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับกรรไกรที่แบบ อ่า ยังไงอะ บินหรือแบบงอแล้ว หรือแบบมันห่างแล้วเนี่ย เราต้องไปลับนะคะ จะใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะคะ หรือถ้าใครกรรไกรใครที่แบบมีเนี่ย ตัวนี้มันจะขันออกได้นะคะ ตัวนั้นจะดีมากเลย แล้วก็ขันเข้าไปให้แน่นนะคะ ขันตัวนี้เข้าไปให้แน่น แล้วก็ ขันแน่นแล้ว แล้วก็ใช้ ครีมตัวนี้ทา แล้วก็ทำแบบแพ้นี่นะคะ ให้มันฝืดเลย นี่ สำหรับกรรไกรที่ ที่แบบมีรอยบิ่นแล้วนี่ จะแอนรอยบิ่นก็จะไม่หายนะคะ ไม่ใช่ว่าหายนะคะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆน้ำยาทำความสะอาด นะคะ พวกคราบสกปรกที่อยู่ในกรรไกรนะคะ ตามฟันกรรไกรเนี่ย กรรไกรเนี่ยมันจะมีฟันตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะมีเป็น รอยๆตรง ปลายๆกรรไกรนะคะ ลองดูค่ะ ใช้งานได้ดีมากค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไป รับ ตัวนี้ก็คือสำหรับคนรักกรรไกรจะไม่ทำให้กรรไกรบิ่นอยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับร้านตัดผมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ในการตัดผมอย่างเดียว มาใช้น้ำยาเอ้ยครีมตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้อีกไม่ต้องไปลับกรรไกรให้ยุ่งยากเลยนะคะ เทคนิคดีๆมีให้ดูเยอะแยะนะคะ กรุณาดูให้จบด้วยนะคะ อ่า ก็ถือว่าคลิปนี้มาตอบลูกค้า อ่า ตอบในเพจบ้านมีดคมทุกคนแล้วกันนะคะ อันนี้คือเป็นกรรไกรตัดผมนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคราบดำๆมันจะออก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คราบดำๆเห็นไหม ตัวนั้นแหละค่ะ ทำให้กรรไกรเราไม่คมนะคะ อ่า ทีนี้ก็ถือว่า งานพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับใครชอบใช้กรรไกรนะคะ ลองดูนะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะ หาซื้อไม่ได้ทักมาหาแพรได้เลยค่ะ แต่มีขายทั่วไปนะคะ ตามร้านวัสดุก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะคะ แพรก็ไปซื้อมาที่ร้านวัสดุก่อสร้าง ก็เลยลองมาดู เอ๊ะ มันสามารถใช้ลับกรรไกรได้ไหม สำหรับคนที่ว่ากรรไกรบิ่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปให้ร้านลับนะคะ เขาจะมีเครื่องในการลับนะคะ คล้ายๆลับมีด แต่เขาจะมีเป็นจานหมุน เอากรรไกรวางฟืดเดียว เงี้ย แป๊บเดียวได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้คือเบื้องต้นก็คือแบบกรรไกรใครที่แบบ อ่า ใช้งานแล้วที่ว่าไม่บิ่นนะคะ ใช้ตัวนี้ไม่ต้องไปลับเลยค่ะ คมเหมือนเดิมค่ะ ยิ่งกรรไกรใครที่แบบส่วนมากเขาจะมีเนี่ยเห็นไหม แบบของแพรเนี่ย มันจะมีตัวไขอย่างเงี้ย เขาสามารถไขออกแล้วก็ไขให้ไปแน่นยิ่งกว่าเดิม ก็จะคมยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ใช้กับน้ำ เอ่อ ใช้กับครีมตัวนี้ได้เลยนะคะ ครีมวีนอนนะคะ <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ใครหาหาซื้อไม่ได้มาทักมาหาแพรได้เลยนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนิดหน่อยนะคะ ลองดูค่ะ ก็แพรก็จะทำไปอย่างนี้ โอเค ก็ถือว่าคมแล้วในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าตัดผมแพรเข้าแล้วแหละขนาดนี้ <laughs> เห็นไหมคะ คราบดำๆเนี่ย แพรเอากระดาษทิชชู่เช็ดเห็นไหม ครีมอันนี้เป็นสีชมพูนะคะ มันจะออกมาเลยนะคะ สำหรับใครที่แพ้ง่ายก็ระวังด้วยนะคะ ระวังครีมกัดมือนะคะ โอ้ แพรก็จะมาเช็ดคราบดำๆออก ต้องเอากรรไกรมาหน้ากล้องนะคะ เดี๋ยวว่าเปลี่ยนกรรไกรอีก <laughs> มีแต่ผู้รู้ <laughs> อ่า เป็นยังไงคะ ชิบ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวลองมาตัดกัน นี้ ตัวนี้จะ ก็ถือว่า ตัดยากนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงาม ตัดได้คมเลย อันนี้ก็ ดูนะคะ นี่ คือคมมาก ตัดผมไม่ต้องห่วง ผมนี่ ขาดชัดๆเห็นไหมคะ อันนี้แค่วางกรรไกรเฉยๆนะคะ พับแล้วก็ตัดใหม่นะคะ อ่า โอเคค่ะ เป็นยังไงคะ กับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ครีมวีนอนนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ อ่า ใครหาซื้อไม่ได้ก็ทักมาหาแพรได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ชัดกันหรือยังคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหรือติดตามทางเพจบ้านมีดคมให้แพรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์และดูคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย